สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเล้งและคุณอาตอมอีกแล้วนะครับ แล้วเราก็อยู่ในรถ ซึ่งแน่นอนเราจะไปช้อปปิ้งกันกรุบกริบ <laughs> ช้อปปิ้งอีกแล้วเพราะว่าอะไรจริงๆอ่ะตอนนี้บอกกันแล้วนะว่าจะพักช้อปปิ้งเพราะว่าช็อปกันไปเยอะมากแล้ว
ช้อปปิ้งอีกแล้ว
แต่ด้วยความที่คุณอะตอมนางไปสั่งกระเป๋าที่
ใช่
Celine เฮ้ย
ไม่ใช่กระเป๋าหมวก
ไม่ใช่กระเป๋า หมวกนางไปสั่งหมวกที่ Celine ไว้กี่เดือนอะพูด
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับ
เออ
ปีที่แล้วก็ประมาณ4
เออ
เดือนเลย
ใช่ มันนานไปไหมสำหรับการอยากจะได้หมวกหนึ่งใบ
สี่เดือน ใช่อ่ะ
กับการรอคอยที่แสนนานขนาดนั้น เออ
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นแบบว่ารุ่นไหน
อ่ะฮะ
ทำไมถึงต้องรอนานขนาดนั้น
จริง4 เดือนนะทุกคนกับหมวกหนึ่งใบ
เนาะ
ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันที่ iconsiam ครับ bye เอาละครับ ไปจ้าอุ๊ยลืมแมสพร้อมแล้วมีแมสแล้ว <laughs> คือแบบโป๊ตลอดอ่ะ ชอบลืมแมสจะเดินไปทานข้าวกันก่อนนะครับ ไปกินร้านคัตสึนะครับคัตสึวาโก เป็นร้านที่เล้งแบบชอบกินมาก ไม่ได้กินมาปีหนึ่งเต็มๆเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวไปทานก่อนแล้วค่อยไปช็อปกันแล้วกันนะครับ ไป ครับถึงแล้วทงคัตสึวาโก เย่เย่เย่ หิวมากอะยังไม่ได้ทานอะไรเลย มาแล้ว นะครับที่เล้งกับตอมสั่งมานะครับ มันเป็นเซตแบบสำหรับ2คนอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมีหลายอย่าง น่ากินมาก ดูดิ love I love ของทอด I love ไขมันทราน ข้าวนะครับนี่กินแล้วนะครับ นี่ คือหม้อมีความร้อนนะครับ ข้าวก็คือให้เป็นหม้อ happy แต่เดี๋ยวนี้กินน้อยนะคะ กินแป้งน้อย แล้วอาจจะแบบกินแค่ครึ่งเดียวพอ อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ เริ่ม หิวมากอุ้ย นี่ ดี เหมือนเดิมเลย อร่อยมาก นะครับก็ออกมาถ่าย OOTD นะครับ Outfit of the Day ลุคของเล้งกับอะตอมวันนี้นะครับ ไปดูกันจ้า Outfit of the Day วันนี้คืออะไรบ้างเสื้อยืดตัวนี้นะครับของเวทมงนะครับ I love Paris Hilton <laughs> แล้วก็กระเป๋านี่แน่นอนขาดไม่ได้ Dior Mini Saddle นะครับ ส่วนกางเกงจะเป็นของแบรนด์เกาหลีนะครับ ซื้อตอนไปเที่ยวเกาหลีกัน ส่วนรองเท้าวันนี้ คู่นี้ไม่ได้หยิบมาใส่นานมากเลโซนะครับ Christian Louboutin นี่ อ๋อเท่ไว้
ส่วนของเล้งนะครับลุควันนี้ก็คือเห็นมาแต่ไกลเลยหมวก Celine นั่นเองนะครับแล้วก็ blazer นี่น่าจะเป็นที่เราซื้อกันที่ญี่ปุ่นเนาะ เป็น local brand ส่วนเสื้อตัวในก็เป็น CK นะครับ Calvin Klein นั่นเอง First Line แล้วก็ลงมาที่กางเกงนะครับ saintlaurent นะครับตัวนี้น่าจะเห็นใส่บ่อยแล้ว
ตัวรักตัวโปรด
รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าบูทกุชชี่แล้วก็ ที่แย่งซีนทุกสิ่งทุกอย่างของวันนี้ก็คือกระเป๋า Gucci X Balmain นั่นเองนะครับ
จะไปไหนก่อน
เรียบร้อย
celine เลยไหมหรือจะไป
ไป เดี๋ยวเพื่อนฝากเอาของที่แซง
งั้นเดี๋ยวไปแซงก่อนแล้วกันนะครับนี่เพราะแซงมันถึงก่อนอยู่แล้วแหละไป
ไปผ่านแซงก่อน
นี่นะครับวันนี้คนก็ไม่เยอะมาก happy เพราะว่าเล้งกับตอมชอบมาเดินไอคอนนะเพราะหนึ่งใกล้บ้าน สองก็คือคนไม่เยอะมากเฮ้ยเธอเดี๋ยวต้องเข้าคาเทีย
อ๋อจะเอา
cleaning kit
นิ่ง
เดี๋ยวเข้านี่ก่อน
อ๋อค่ะ
จ้าไป
ไม่มีคิวด้วย
ของเยอะอุ นี่ มา เพื่อนฝากเอาอะไรนะรองเท้าใช่ไหม
รองเท้าชีวิตไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนครั้งที่แล้วมาสั่งกลับมาแล้วไม่มีไซส์
นี่
วันนี้ก็เลยสั่งไซส์
คนผู้ชายนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างดูสิ อุ้ย รองเท้ามีไม่เยอะมาก อุ้ยมีสีนี้ด้วย นี่ของลิงยูนุ่นใบดำไม่ค่อยได้ใช้ด้วยจ้ะ ฮะ เธออยากเหรอ <laughs> ของจุกจิกของคุณผู้ชายในตู้ แผ่นกล้องให้ดูแบบเบาๆอุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะอันที่เป็นไม้อ่ะคีเชนน่ะ น่ารัก ไหน สีขาวปะ เออ อ๋อสีขาวหนังแมท
อืม อืม อ๋อสีนี้สวยไม่ได้ขาวมากมันออกเป็นแบบว่า
<laughs> เออ
หม่นๆนิดนึงอันนี้สีอะไร
แบบเหมือนสี ivory อ่ะ
ivory เออ
ไม่รู้เขาคิดว่าเหมือนงาช้างอะไรอย่างนั้นนะเออสวยอยู่
อ่า อ๋อ ivory
นี่ไปจ้าตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
อ๋อราคาอยู่ไหนนะลูก <laughs> หาไม่เจอราคาอุ้ยตัวนี้น่ารักจัง แต่มีความแบบ high school ชุดแบบเหมือนแบบ ชุดเป็นพละอ่ะแต่แซงอ่ะเฮ้ย ตัวนี้ก็เหมือนน่ารัก เออเนาะ ใส่ง่ายๆ 12,850 บาทน่ารักเนาะ มันเป็นแบบเหมือน reverse อะมันเป็นเขาเรียกว่าแบบ
อ๋อกลับด้านเออ
กลับด้านมีด้านหลังด้วย
เอ้ยตัวนี้สวยนะ
เนาะ
ราคาเท่าไหร่
12850
12กับของผู้หญิงปะ
ตามไหมของผู้ชาย เออก็เหมือนไซส์ตัวเดียวกับไอตัวสีแดงพวกอะไรเขาอะประมาณนั้นนะ
ขายเสื้อผ้า
ใช่
พวกแบบว่า
เรามาดูข้างหน้าหน่อยสิมีอะไรไหม นี่ วันนี้มาถ่ายรูปแบบกรุบๆนี่ มีสร้อย อุ้ยสีเขียวนี้สวยจังเลย แต่เขียวอะคือไม่ถูกโหลกกับเลงเลยไงเขาจะว่าใช้แล้วแบบจะต้องมีความบ้งตลอด เกิดวันเสาร์งาสีเขียวคือไม่ได้เลยแต่เขียวนี้สวยมากเขียวเหมือนเป็นแบบ ชาเขียวดีมาก อุ้ยอันนี้ก็น่ารักสีเขียว โอ้ยสฟิโลโนใบเล็ก สีน่ารักหลายใบเลยนะครับมีอันนี้ แล้วก็อันนั้นสีใหม่ น่ารักน้ำตาลอ่อนๆ ไหมคุณ
เรียบร้อยก็เดี๋ยวเรานี้บัตรเครดิตกันก็จะได้ของสองเท่า
ระหว่างรอนะครับ
ก็ดูอะไรต่อเลย อยากได้อะไรต่อ
ก็เดี๋ยวไปคาเท
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวลินจะไปดู celine เพราะวันนี้ก็แบบอยากมาดูพวกเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วอยากดูรองเท้าคู่หนึ่งที่มันเป็นแบบ
เออ
fur เหมือนแบบ cotton candy
คล้ายๆคู่นั้นเลย
คล้ายๆคู่นั้นใช่
แต่ว่าซีรีส์สวยกว่า
แต่แบบ ไม่รู้อาจจะไม่มีไซส์เพราะตอนถามเซลล์ให้แล้วเหมือนเขาบอกไม่มีไซส์เนี่ยอยากได้พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบ fluffy fluffy อ่ะ ก็คือมีความแบบ น่ารักอ่ะ <laughs> นี่เจอแล้ว คู่ที่อยากได้คือคู่นี้นี่ อยากได้มากน้องน่ารักเวอร์ อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ ไหน
น่ารัก
สร้อยเขาอยากได้ที่เขาบอกอะว่าเห็น Heart Heel แล้วเขาอยากได้
แต่ว่าต้องเป็นหนังเอาเป็นหนังดีกว่าอันนี้เป็นผ้าใช่น่ารัก
น่ารักจริงๆ แต่นี่มันเป็นผ้า
ยังไง มันมีชื่อของมันอะไรนะเลดี้อะไรสักอย่างเนาะมันมีชื่ออยู่แต่จำไม่ได้แต่มันก็เปิดดู
ไป celine ก่อนดีกว่า
ไม่สม
ป่ะ วันนี้ one day with คุณอะตอมนะครับป่ะ celine คนต่อคิวอีกแล้วแต่เราจองเรานัดเซลไว้แล้วนี่เนาะใช่ปะ
ใช่
โอเค ไปจ้านะครับเข้ามาใน celine แล้ว <laughs> ตามคุณอะตอมไปสิ นี่ อ่ะวางของก่อนนะ
เท้ามาวันนี้จะทำอะไรเพิ่ม
รองเท้าไม่ใช่แนวเลยอ่ะรองเท้าไม่ใช่อ่ะ
เนี่ย
ไม่
คู่เนี้ยสวย
เธออะได้เขาไม่ได้
ต้องเป็นดำ
แต่คู่นี้อาจจะมีความแบ๊วๆอยู่ แต่แบบเล้งใส่ high top ไม่ค่อยได้เพราะขาเล้งสั้นไงทุกคนเลยไม่อยากพูดคำนี้
ดำค่ะ
แต่คู่นั้นน่ารักอะเธอน่าจะใส่แล้วน่ารักเนี่ย
ถ้ามันนี้มากกว่าคู่ไหนน่ารัก
นี่
เฮ้ยน้ำหนักเบาอ่ะมองดูเหมือนจะหนักอ่ะอันนี้น่ารักก็ชอบแต่ว่า
อันนี้ก็น่ารักใช่เหมือนลิซ่าคล้ายๆลิซ่ามีคู่หนึ่งใส่
แต่อยากได้เป็นขาวดำไง น่ารักคู่เนี้ย
นี่ นี่ อยากได้มานานมากก็ไม่ยอมซื้อแต่ก่อนราคาแค่หลักแบบหมื่นหมื่นกลางๆก็หมื่นกลาง
เออตอนนี้ 99,000แล้ว
กลางตอนนี้ แหลนจะแหลนแล้วก็ไม่ยอมซื้อ
99,000 97,000หรือ99,000
เฮ้ยมันเศร้า
นี่ไงเหมือนกันเลย
เออ เธอ
ต้องเป็นใบไซนี้ครับเหมาะไซนี้
ต้องใส่เนี่ยครับ
แต่เป็นคนชอบไซจิ๋วๆ
ใช่ชอบจิ๋วจิ๋วแบบใส่ของไม่ได้ชอบแบบใส่ของไม่ได้จริง
แต่ใส่ได้จริงนะใส่มือ
<laughs> นะ
ไม่ใช่ลูก
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับถ้าไซส์นี้
ตอนนี้จะอยู่ที่130,000
130,000 130,000ถ้วนเลยใช่ไหมครับ
สามถ้วนเลย
ทุกคนไซส์นี้130,000หรือ ไซส์เล็กแต่ลิงที่ชอบแบบอันเล็กมากกว่าแต่อันนี้มันก็แบบดูใช้งานได้จริงเนาะ ออกมาแล้ว
แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนประมาณ
เดือน11มั้งปีที่แล้ว
เดือน ปีแหละ
<laughs> ปีที่แล้วใช่
ก็ต้องเอาแหละ ถึงจะใหญ่หัวนิดนึงเดี๋ยวต้องปรับดู
ไซส์อะไรนะ
อันนี้ไซส์ R
ลากเหรอ
ใช่
อ๋อ ดูชิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาปรับก่อน
เดี๋ยวขอลองด้วยนี่น่ารักมากทุกคน
ไอตัวกระเป๋าก็เป็นครับเวลาถ่ายรูปลงเพจมันจะ ในเว็บแบบเขาจะใช้แสงจาก
นี่น่ารัก น่ารักเนาะ
น่ารักชอบเขาแบบสั่งได้ไม่กด
น่ารัก
เชื่อเลยว่าแล้วเพราะประเทศไทยอ่ะ traffic ห่วงเยอะมากก็คือลงปุ๊บไปหมด
นี่น่ารักไหมทุกคน
ตอนนี้ถ้าเด็กไม่เก็บจองไว้อ่ะ
18,500 บาท
ไอคน
สั่งไว้4 เดือนจ้าเดี๋ยวจะเอาเสื้อยืดมาลองตัวหนึ่งอุ้ย ไหน เนี่ยชอบความอะไรอย่างนี้ของตัวเองอ่ะตะมุตะมี
Little Twin Star
ใช่ Little Twin
ฉันตื่น เราดูซิว่าเปิดสาย
ดูดิ
เอ้ยเปิดซิปง่ายนะเปิดสายออกมาก่อน
แต่น่าจะใส่ของยากเปล่าวะ
เปิดสายออกมาก่อนเปิดซิปง่ายซิปลื่น
น่ารักน่ารักอีก เข็มขัดมีไหมโอ้ย เธอนี้สามเหลี่ยมเล็ก triangle จิ เข็มขัดก็ดีจ๋า ไหน เออน่ารักนะ
ก็
เท่าไหร่ ก็ 40,000กับเท่าไหร่นะ
48,500 48,500
48,500
ราคาดี
เออ
ซื้อเอวาซื้อนี้เขาผู้หญิงอาจจะซื้อเอวากันตลอดซื้อ
เออ อันนี้คือหิ้วไปไม่ต้องกลัวชน
ใช่
คือน้องมีความไม่ชน
จะใส่โทรศัพท์ไม่ได้แค่นั้น
ใช่
น้องมีความใส่โทรศัพท์ไม่ได้แต่ใส่อย่างอื่นได้กุญแจรถของจำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่โทรศัพท์
อืม อืม
เอาแซ่บ
กำลังจะลองเสื้อนะครับนี่น่ารักนี่ ไซส์ L ไซส์กำลังดีเลย เนาะ อ่ะให้ดูมุมนี้ด้วย เออ กำลังดี น่ารักอยู่ นะครับเอาดีไหม
จะโดนอีกอย่างหนึ่งไง
ทรงสวยเนาะ
ใช่ เล็งน่าจะโดนไปอีกอย่างหนึ่งนะจ้าวันนี้
น่ารักดีอ่ะเสื้อเนาะ
ก็คือ ตำคนละแบบไปเลย ตำหมวกหนึ่งเสื้อหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่เป็นไร เราถือว่าเราใช้ด้วยกันได้
ใช่เพราะนี่กับตองคือใช้ด้วยกันได้แชร์ได้ไงมันก็จะคุ้ม
ใช่ แชร์ได้ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือเราต้องคิดถึงความคุ้มค่าอีกหน่อยว่าจะใช้คนเดียวเราจะใช้คุ้มไหมแต่ของเรานี่คือคุ้มอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้อง ใช่เห็นไหมเราก็ใส่ด้วยกันได้เนี่ยเสื้อเล็กๆเนี่ยคุณอาตองก็ใส่เราก็ใส่ด้วยกันได้หมดอะไรเงี้ยแชร์กันนะครับแดงอันนี้มีปักปักตัวนี้21,000อันนี้น่ารักดี
ใช่
แต่เดี๋ยวเล้งจะลอง hoodie ด้วย เพราะที่อเมริกาคือแบบ เสื้อผ้าคือกดไม่เคยทันเลยแล้วก็ช็อปที่บ้านเล้งมันจะมีแต่พวกกระเป๋ากับพวกรองเท้ามันจะมีพวกอ c เซสซอรี่กันแต่ไม่มีเสื้อผ้า นะครับ อุ้ยสีเทาก็สวยดี เดี๋ยวเราลองดูกันนี่ อันนี้ไซลาสก็ เหมาะดี ได้คนละชิ้นแบบกรุบกริบนะครับยังได้เสื้อคุณอะตอมก็ได้หมวกนะครับคือหมวกส่งไว้นานมากก็คือน่ารักมากอะไรเงี้ยนะครับ รุ่นนี้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูราคาให้นะครับ 16,500 แต่แบบมันไม่สวยไงข้างหลังมันเป็นตะข่ายอย่างเงี้ย แต่รุ่นเล้งก็คือไม่มีแล้วเหมือนกันเพราะว่า อันนี้ตอนคุณอะตอมสั่งไว้ให้คือแบบสั่งไว้นานมากเหมือนกันเป็นเดือนอ่ะ พวกหมวกพวกอะไรค่อนข้างที่จะสั่งแบบนานอ่ะ ก็ใบอะตอมยัง4 เดือนเลยอ่ะ อันนี้มันก็สปอร์ตสปอร์ตดีนะเนี่ย วันนี้แต่งชุดนี้มาคือแบบ เข้ากับหลายใบเวอร์ <laughs> ดูดิ อ่ะ ขึ้นไหลแล้วเป็นอย่างงี้ นี่ ใบนี้ก็บ่อยๆนะครับ ใครแบบ boyish boy หรือคุณผู้ชายอ่ะก็ใบนี้เหมาะ ถ้าอยากได้ Celine นะครับ เนี่ยน่าใช้พวกทรงเหมือนเป็น camera bag อ่ะ นะฮะน่ารักอยู่ เนี่ย ความคือเลือกใบนี้จ้ะ <laughs> น้องปลาดาว <laughs> น่ารักน่ารัก มองออกไปคือกุชชี่คนเยอะเวอร์ เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักอะเพิ่งเห็นนะแขนกุดอะลิงชอบมาก น่ารักจุง 21,000 บาทน่ารักอะราคาโอเคเลย ดีไหม
Happy เธอก็ happy ไหม
เสียตังค์ happy <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่ซื้อนะ behave
happy ที่เสียตังค์
อะไรคือการที่บอกอยู่ในรถว่าเราจะไม่ซื้อ ฉันงงมากเลย
ไม่เพราะว่าฉันจะซื้ออยู่แล้วฉันไม่เกี่ยว
เธอแต่ฉันอาจจะไม่ซื้อแต่ฉันอยู่ฉันก็เลยซื้อด้วย <laughs> โอเค
ไม่ได้อยู่ใดๆ
ไม่ได้อยู่ตัวเอง เมื่อกี้ห้ามเราด้วยนะเพราะเมื่อกี้เล้งจะเอา
<laughs>
hoodie ด้วยเว้ยตอมก็เลยบอกว่าอย่าเลย
แต่ เออเห็นไหม
เพราะว่า hoodie นึงก็เยอะสองก็คือซื้อตอนนี้ก็คงไม่ได้ใส่อะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ตอนมาเจ็บใจมากตรงที่
แต่
หมวก ขึ้นราคาแล้วซึ่งเราก็รู้แหละว่ามันขึ้นราคาแต่เราแค่เจ็บใจว่าแบบว่า
เออ ตอนนู้นรู้สึกว่าเธอจะ
ตอนนู้นภาพห่างกันต้อง 2,500 16,000
15,000ป่ะหรือเท่าไหร่ 16,000อ๋อ
16,000อันนี้185 ห่างกัน 2,500
อันนี้หมวกคุณตอม 18,500เสื้อเล้ง 165เออ
ได้ก็ช้า ราคาก็ขึ้น แต่ทำไงได้เข้ามาสองใบอีกใบหนึ่งไม่มีแล้วเขาเก็บให้เราใบเดียวใบสุดท้าย
เออ เออ น่ารักมาก
ก็ต้องเอาอ่ะ
ใช่
อืมอืม
<laughs> มาแล้วนี่
อ่า
ครับ ใครมา Celine ก็มาหาคุณ
โปรเจกต์
โปรเจกต์นี่นะครับ สบายใจแล้วอะไรนะ
กุชชี่ต่อคิวตลอดกาล
กุชชี่ก็คือต่อคิวกันไปเลยตลอดไป
จะไปดูแจ็คกี้ไหมใบเล็กมินิ
ไม่เอาอ่ะกลัวเสียตังค์ <laughs> พอแล้ววันนี้พอแล้วงบมีเท่านี้งบสำหรับวันนี้พอแล้วแต่เมื่อกี้จะซื้อเสื้ออีกนะถ้าคือเมื่อกี้เสื้อ2ตัวก็คือประมาณ50,000ดีนะยังใจดีที่มีแฟนดีช่วยอะไรนะห้ามปราม
ใช่เธอต้องโดนห้ามปรามไม่ได้งั้น
<laughs> โอเค
หมด
นี่นะครับก็ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็นั่นแหละได้กันมาแบบกุ๊บกิ๊บนิดหน่อยน่ารักน่ารักนี่ก็ Celine นะครับได้มาคนละ1ชิ้นคุณอะตอมก็ได้หมวกเล้งได้เสื้อนะครับสรุปก็เอาเสื้อยืดมา
ใช่
คุณอะตอมก็ได้หมวกที่เรามานานแสนนานเหลือเกิน
เดี๋ยวแกะก่อน เดี๋ยวแกะให้ดูแบบกรุบกรีบ
นี่จ้า นี่
ก็คือคนที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปรับก็กลับได้งงปะ
ใช่ เล้งก็คือเหมือนแบบเออป่ะเออ
อันนี้
ลองแล้วดีปะ
เป็นหมวก
หมวก
อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะไฟมันแบบว่าเริ่มมืดแล้วอะ
มันเริ่มมืดแล้วตอนนี้6 โมงจะครึ่งแล้วทุกคน
แล้วก็ของ เสื้อ
<laughs> นี่
ก็ยังไงแกะเลยปะ
ฉีกสิแกะ
แกะเลยอ่ะโอเค
แกะเลยฉีกเลย
เลยให้ดูเลย เป็นคนที่ละเมียดละไมในการแกะมากเพราะตอนเหมือน ชอบแบบ คือไม่ได้ชอบแบบว่าแกะทิ้งหมดอะ
เล็กฉีกไปเลย
<laughs> ตอนเหมือนชอบแบบว่าแกะแล้วเมียดละไมถามว่าเก็บไหมก็ไม่ได้เก็บนะแล้วเนี่ย
ฉีกเลยเล้งคือฉีก ก็เสื้อก็คือเหมือนแบบว่าเข้ากับหมวกที่คุณอาตอมซื้อให้พอดีนี่ก็เลยรู้สึกว่าเอามาใส่คู่กันก็น่าจะน่ารักแล้วก็
ปิดหน้าไปเลย
เราก็รู้สึกว่าแบบคงใส่ได้เรื่อยๆบ่อยๆไงเพราะมันเป็นแบบเสื้อยืดอะแล้วก็ผ้าก็คือแบบโอเคอยู่
ใช่ ผ้าดี
ราคาก็คือไม่ได้โหดมากเพราะตอนแรกก็คิดว่าแบบน่าจะ2อัพอะไรเงี้ยนะว่าราคามันจะขึ้นไปหมดแล้วก็โอเคยังราคาดีอยู่
พี่ชอบ
16,500 บาท
ใช่แล้วตอนแรกคือเล้งจะไปดูแสงใช่ไหมแล้วตองก็คือแบบทรงไม่สวยอ่ะ
ใช่ ตอนแรกจากได้ไอ้แซงตัวนู้นแต่รู้สึกว่าแบบพอใส่แซงไปเยอะๆปุ๊บมันจะชอบทรงมันชอบย้วยเสื้อมันจะชอบย้วย
อืม ทรงไม่สวย ดูอะ เสื้อเขาก็คือนิ่มจริงแต่ว่าแบบ
ใช่
เสื้อแฟงมันตรงไม่โอเคสำหรับแบบว่าเล้งอะเล้งน่าจะเหมาะเป็นเสื้อที่แบบว่าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่จะเป็น oversize มากส่วน
อืม อืม ใช่ ครับ
ช่วงตัวเนาะ
อือฮึ
แล้วแขนก็ต้องเป็นแบบว่าแขนยาวกว่านั้นหน่อยแซงเป็นแขนแบบเต๋อๆไง
ใช่ ใช่ แล้วแซงตัวนั้นรู้สึกว่า
สำหรับแบบ
12,850อะไรเงี้ย ก็แต่ก็โอเค
อืม
forget it ไปเพราะว่าตัวนี้ก็โอเค ตอบโจทย์happy มาก
อันนี้สวยกว่า
โอเคยังไงวันนี้ก็ไปก่อน ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะ happy นะครับ ไปเลย bye